คณะกรรมาธิการการเทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสารและการโทรคมนาคม วุฒิสภา ร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และคณะทำงานพิจารณาศึกษาโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมในประเทศไทย ขอเชิญเข้าร่วมการสัมมนาความท้าทายในการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม เพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศไทยในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องสัมมนา บี หนึ่ง หนึ่ง ชั้น บี หนึ่ง อาคารรัฐสภา ซึ่งภายในงานจะมีการบรรยายพิเศษและอภิปรายจากผู้แทนหลายภาคส่วน อาทิ ประธานกสทช สำนักงานกสทช กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้ให้บริการโทรคมนาคม ตลอดจนผู้ทรงคุณวุฒิจากภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคเอกชน สื่อมวลชน และประชาชนผู้สนใจ เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแนวทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมของประเทศไทย ในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมของประเทศไทยให้ก้าวสู่เวทีระดับโลก